อ่ะก็สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับ กับ episode ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ครั้งที่แล้วเราทำหน้า Flutter ทิ้งไว้นะครับ ก็ในแท็บที่ 2 เราจะทำเป็นแบบ เป็นแท็บ Play ใช่ไหมจะเป็น แอปสำหรับแบบแข่งบวกเลขลบเลขนะครับ แล้วก็มีจับเวลา 60 วิ ประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องทำ API นะเส้น API สำหรับ สร้างคำถามใช่ไหมสร้างคำถามแล้วก็ให้ส่งไปที่ Flutter นะครับ หรือใครมีความสามารถจะไปสร้างใน Flutter เลยก็ได้ แต่ว่าถ้าทำในเซิร์ฟเวอร์มันจะดู แบบเคลียร์กว่าหมายความว่าแบบมันมีปัญหาเรื่องโกงเรื่องอะไรเงี้ย เวลาเขามา request ที่ API ใช่ไหมเราก็สร้างคำถามที่มันถูกต้องออกไป แล้วก็มีการบันทึก history อะไรก็ว่าไปนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ในส่วนนี้ขอเป็น get ละกัน get แล้วมี authent ด้วยนะ เราก๊อปตรงนี้มาเลยนะครับ ก๊อปโครงสร้างตรงนี้มา เดี๋ยวเราก็มาดัดแปลงนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นเส้น question กันนะ question นะครับ แล้วก็ get question นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ authent ใส่ไปนะครับ อีเมลอีเมลนี่ เนื่องจากเป็น get นะ เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น get ก่อนนะ ตรงนี้เราขอเป็นquery แล้วกัน query ก็ประมาณว่าถ้าจะส่งมาใช่ไหมครับไม่มันไม่ต้องส่งใน body นะ มันก็จะใส่แบบเป็น API แล้วก็ slash ทึบๆเรามีเครื่องหมาย question ใช่ไหมแล้วก็อีเมล แล้วก็เท่ากับอะไรก็ว่าไป ก็ประมาณนี้นะ นี่คือของ query แล้วเราจะสามารถดึง เขาเรียกว่า query string นะ ดึงค่าที่อยู่อีเมลมา สมมติมันเท่ากับ abc อย่างเงี้ย ตรงนี้อีเมลเราก็จะได้เท่ากับ abc เหมือนกัน อ่ะ อันนี้ทิ้งไว้ก่อนอาจจะไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ตรงนี้ ให้เหลือแค่ send data กลับนะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราจะส่ง question เข้าใส่ในตรงนี้นะ เพราะฉะนั้น แค่เราก็สร้างตัวแปรแล้วก็ส่งไปทีละอย่างนะครับ let question list แล้วกัน นะครับ แล้วก็เท่ากับ bracket เปล่าๆนะ ก็ประมาณนี้ run นะครับ ลอง run นะ run ไปเปิดตัว API ของเรานะ copy มาใช่ไหม ตรงนี้เลือกเป็น get นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็น question ใช่ไหม API เราเป็น question แล้วก็ get question นะครับ เราลองส่งดูน่าจะติดเรื่อง authent ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามาเพิ่ม header นะครับ authorization แล้วก็ไปล็อกอินนะครับ จำได้ไหมว่าเส้นล็อกอินอยู่ไหนอยู่ตรงนี้นะครับ ไปล็อกอินเพื่อเอา access token มาก่อน copy มา แล้วก็ใส่ไปที่ header ของตรงนี้นะครับ แค่นี้ ลองส่งดูโอเค มันก็จะได้ request เปล่าๆมันเนาะ คราวนี้ถ้าเกิดที่เราติดกันไว้เมื่อกี้ครับที่เรื่องquery string ใช่ไหมสมมติผมใส่อีเมลเท่ากับ A B C D E อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ไปปรับตรง API ใช่ไหม เราลอง console log ดู อีเมลอย่างนี้ครับ อ่ะ run ใหม่นะ กด stop control C run ใหม่ คราวนี้ลองส่งเนี่ย ตรงนี้มา ส่งไปนะครับ ที่คอนโซลมันจะขึ้น A B C D E ใช่ไหมฮะ <coughs> ก็ตรงนี้ไว้ดึงค่า query นะฮะ ตรงนี้อาจจะยังไม่ใช้เราก็เอาออกไป ยังไม่ได้ใช้นะครับ Question list ของเราเนี่ย เราจะส่งไป 10 ข้อใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะ while loop 10 ข้อนะ อันดับแรกเนี่ย ให้เรา สร้าง current question นะครับ อันนี้เป็นตัวนับคำถามนะ เท่ากับ i เท่ากับ0นะครับ แล้วก็ while แล้วก็ question น้อยกว่า 10 นะครับ อันนี้เราจะวน loop อยู่ในนี้ 10 รอบนะครับ หรือจะใช้ for loop ก็ได้นะ แล้วแต่เรานะ แล้วแต่ถนัดเลยนะ แต่นี้ผมขอใช้ while นะครับ แล้วในแต่ละรอบเนี่ยมันจะมีการ add คำถามไป ที่ question list นะครับ ใช้ push นะครับ แล้วก็หน้าตาของ ไอตัวคำถามมันก็จะเป็นลักษณะ เป็น num หนึ่งแล้วกันเป็นตัวเลขตัวตั้งนะครับ อย่างเช่น 10อย่างเงี้ย แล้วก็ ใส่เครื่องหมาย ตรงนี้เป็น operator นะครับ ก็จะเป็นบวกกับลบอะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็ num สองเท่ากับ5อย่างนี้แล้วกัน นี่ตัวอย่างนะครับ โทษทีใส่เครื่องหมาย colon นะฮะ และ field สุดท้ายก็คือ answer นะครับ answer เท่ากับ 15 ประมาณนี้ คอนเซปต์ก็คือ พอ run ปุ๊บ ตรงนี้มา request ใช่ไหมครับ มันจะได้ data หน้าตาประมาณนี้ เพื่อไปเป็นคำถามในแต่ละข้อนะฮะ คำถามแล้วก็คำตอบในแต่ละข้อ แล้วคราวนี้ คำถามในแต่ละข้อ ตัวเลขเนี่ยจะเกิดจากการ random นะ random random มา เราก็ไปประกอบร่างทีละอย่างนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำให้มันยากขึ้นยากขึ้นนะ เริ่มต้นกันนะ ตัวนี้ ไอ session นี้จะเกี่ยวกับ API ตัวนี้อย่างเดียวเลยนะ random number 1 ใช่ไหมครับ ให้เรารู้จักตัว math.random กัน เอาตัวนี้ก่อนนะ math เท่ากับ random แล้วก็ตัวนี้แทรกเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้คือประมาณนี้ คือ random 1 random 2 แล้วก็บวกกัน และ answer ก็คือ ตัวผลรวมของ random number 1 กับ number 2 นะครับ ลองรันแค่นี้นะ ปึ๊บ ไปดูผลลัพธ์ อ่ะ เราจะได้เลขทศนิยมมานะ ตรงนี้ ซึ่งโจทย์ของเราอ่ะ ต้องการเลขเป็นจำนวนเต็มเนาะ เวลาเล่นคงไม่มีใครมาอยากจะบวกเลขทศนิยม ซึ่งมันดูวุ่นวายไป ตอนนี้จะอธิบายว่าฟังก์ชัน math.random นะครับ มันจะเป็นการ random ค่า 0.00 จนถึง 0.999 ไม่ถึง 1 อ่ะ มันจะ random ค่าประมาณนี้ แล้วเราจะแปลงยังไงให้มันเป็น เลขจำนวนเต็มใช่ไหมครับ เราก็ทำการคูณด้วยเลข สมมุตินะครับ คูณตัวนี้ด้วยเลข 10 นะ คูณตรงนี้ด้วยเลข 10 ลองดูก่อนทีละอย่างนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆพัฒนานะ ถ้าเกิดคูณด้วยเลข 10 เลขที่ได้มามันจะเห็นไหม จะมีเลขที่พ้นทศนิยมมาใช่ไหม คือตรงนี้ 9171 แต่มันก็ยังเป็นทศนิยมใช่ไหม ตอนนี้เราครอบตัวเลขนี้ ด้วย math.floor นะครับ math.floor ครอบตัวเลขที่ได้มาด้วย math.floor ใช่ไหมฮะ คราวนี้เลขมันก็จะได้เลขเป็นจำนวนเต็ม ใช่ไหมครับ ที่เป็นเลขหนึ่งหลัก ถ้าเราอยากได้เลขสองหลักใช่ไหมครับ ให้ทำการคูณด้วยเลข 10เอ้ยคูณด้วยเลข100นะฮะ ลองดูนะ นี่มันก็จะได้เลข2หลักนะครับถ้าเกิดคูณ100เข้าไป คอนเซ็ปต์ประมาณนี้นะ ให้ดูโค้ดอีกทีนะครับ ก็ ถ้าดูลักษณะนี้มันก็คือทำในวงเล็บก่อนใช่ไหม ก็คือตอนแรกมันก็จะได้ทศนิยมใช่ไหมครับที่ไม่ถึง1ใช่ไหมไปคูณกับ100ใช่ไหมคูณกับ100เสร็จมันก็ได้ เลขทศนิยมที่มีทั้งจำนวนเต็มและทศนิยมใช่ไหมอาจจะเป็น 99.5 หรือ 10 10.8 อะไรครับ แล้ว math.floor เนี่ยก็ทำให้ 10.8 อ่ะตัดทศนิยม เหลือแค่ 10 เหลือแค่จำนวนเต็มนะฮะ math.floor ก็คือตัดทศนิยมทิ้งนะฮะ มันจะมีทั้ง ceil ทั้ง floor ใช่ไหม ceil ก็คือปัดขึ้น floor ก็คือปัดทิ้งนะฮะ ถ้าเกิดเขียนนี้มันเข้าใจยากเราเขียนทีละอย่างก็ได้ เราให้นี่ทำอย่างนี้ก็ได้ครับ math.random ใช่ไหมแล้วก็เอา random 1เท่ากับ random 1คูณด้วย100ใช่ไหมครับทำทีละ step random 1เท่ากับ math.floor นะครับ เราลองคอนโซลดูทีละ step นะ ไม่เอาเดี๋ยวนี้เอาเป็นอย่างเงี้ยมันก็คือท่าเดียวกันกับ random 2ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะอ่านง่ายเนาะแต่ว่าลำดับสุดท้ายมันทำงานเหมือนบรรทัดเดียว นะครับประมาณนี้ มา ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราจะได้แค่โจทย์ที่เป็นบวกอย่างเดียวใช่ไหมครับ เราอยากได้ โจทย์ที่ บวกลบสลับกันนะ ตรงนี้เราให้ใช้ ตรงนี้ครับ if current question นะครับถ้า มัน mod กับ2เท่ากับ0นะครับ หารเอาเศษนะ mod คือหารเอาเศษนะใครไม่เคยเรียนคณิตศาสตร์ไป เปิด ใน Google แล้วก็ ไปอ่านดูได้นะครับ ก็อย่างเช่นถ้าเกิดมันเป็น0ใช่ไหม mod หาร2ก็คือได้0ใช่ไหมมันเศษก็คือ0ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิด current question เป็น1ใช่ไหม1หาร2มันหารก็จะเหลือเศษ1ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวเศษมันคือ1มันก็จะสลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม ถ้าเกิดโจทย์เป็นตรงนี้ให้เราทำการ บวกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดตรงนี้คือโจทย์ลบใช่ไหมครับ เราก็ ใช้โจทย์ตรงนี้เป็นลบนะครับ โจทย์ง่ายๆแบบนี้เลย ลองดูนะครับรันใหม่นะ เป็นตามที่เราคิดไว้ไหม access token หมดไปล็อกอินใหม่นะฮะ ปึ้ง เรารับมานะครับ แล้วก็ ใส่ที่ header เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ตอนนี้มันจะได้บวกกับลบสลับกันนะครับ 18 บวก 53 99 ลบ 4 อะไรเงี้ยครับ สลับกันเรื่อยๆ อันนี้ก็โจทย์เราประมาณ 2 หลักใช่ไหม ต่อมาเนี่ย เราอยากให้ โจทย์มันเพิ่มตัวเลขขึ้น ใช่ไหมก็คือ 2 ข้อแรกเนี่ยอาจจะเป็นแค่2หลักบวกลบกันใช่ไหมครับ โจทย์ที่ 3 ที่ 4 ก็ต้องเป็นแบบ 3 หลักเนี่ย ตรงนี้เราแก้ด้วยวิธี ใช้ ตั้งตัวแปรขึ้นมานะครับ digit เริ่มต้นด้วย2ใช่ไหมครับ เอาตัว คือถ้าเกิดมัน เปลี่ยนตัว 100เนี่ยครับ เป็น10 ยกกำลังใช่ไหมครับ เราใช้ math dot power นะครับ dot power ก็คือ 10 ยกกำลัง digit นะครับ ใช่ไหมอันนี้คือยกกำลัง2ใช่ไหม10 ยกกำลัง2ก็คือ 100ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกัน ใช้เป็น คูณ 10 ยกกำลัง2นะครับ ตรงนี้ไล่เปลี่ยนให้หมดนะ ค่อยๆค่อยๆปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ เขียนโปรแกรมก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้ พอหลังจากจบ ข้อที่จบทุกข้อจบทุก2ข้อนะ ให้เรา digit บวกบวกนะครับ ให้เพิ่มจาก2ก็เป็น3นะครับ พอมันเป็น3เนี่ย10ยกกำลัง3มันจะเป็น100ใช่ไหมเลขที่มัน ได้ออกมามันก็จะเป็นหลักร้อย ตรงนี้เดี๋ยวลองดูนะ ปึ๊บ นี่ เราก็จะได้2ข้อแรกเป็นหลัก10ใช่ไหมครับ ข้อ3ข้อ4เป็นหลักร้อยใช่ไหมครับ ข้อ3เป็นหลักร้อยตรงนี้มัน คือมันแรนดอมได้เลขเล็กเนาะโอเค มันก็จะ เนี่ยมีโอกาสที่ได้เลข จำนวนเยอะขึ้นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือเราไม่อยากให้มีเลขติดลบใช่ไหมครับ ตรงนี้มันจะมี2วิธีใช่ไหมก็คือ เราก็ใช้ if เช็คก็ได้ถ้าเกิด num 2มันมากกว่า num 1เราก็สลับตำแหน่งกันใช่ไหม อย่างนี้นะครับ ก็อ่ะไปดูที่ ตรงลบนะครับ ตรง else เป็นลบใช่ไหมตรงนี้เป็นลบอ่ะเราคอมเมนต์ไว้นี่คือลบ อันนี้คือบวกใช่ไหมครับ ตรงนี้ให้ เหมือนเดิมนะครับ ถ้า if ใช่ไหมถ้า random 2มากกว่า random 1ใช่ไหมครับ random 2มากกว่า random 1เนี่ย ให้ทำการสลับเลขกัน โดยที่ เราสร้างตัวทดมาตัวหนึ่งก่อนนะ temp นะ temp เท่ากับ random 1ก็ได้ แล้วเราก็เอา random 2เนี่ยเท่ากับ random 1ถูกไหมครับ แล้วก็ random 1เท่ากับ ตัว temp ใช่ไหมที่เราฝากไว้ ใช่ไหมตัวเลขมันก็จะสลับกัน คือที่เราต้องฝากนี้ก่อนเพราะว่า จังหวะที่มันเปลี่ยนโทษทีครับ มันต้องเป็น random 2นะ คือจังหวะนี้พอมันฝากค่าไว้เนี่ย ตอนที่ random 2มันถูกเปลี่ยนก่อนเนี่ย เราจะจำค่าที่มัน random มาไม่ได้ละ เราก็เลยไปฝากไว้ที่ตัว temp ก่อน แล้วก็ค่อยเอาตัว temp มาใส่ที่ random 1นะ มันก็จะประมาณนี้มันก็จะสลับกันได้ นี่คือวิธีที่ ทำให้ตัวเลขด้านตัวตั้งอ่ะ เยอะกว่า ตัวหาร เอ้ย ตัวลบนะครับ ประมาณนี้นะ ก็แค่สลับที่นะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้มันก็ ไม่น่าจะมีคำตอบที่ติดลบแล้ว ใช่ไหม ไม่มีคำตอบติดลบแล้ว โอเค โอเคครับ คราวนี้เราเพิ่มตอนที่นี่ เพิ่ม ที่ array ไปบอกว่า digit ตอนนี้มันเป็นเท่าไหร่ เพื่อเดี๋ยวพอเราไปทำที่หน้า Flutter นะ ตอนคำนวณคะแนน ข้อไหนที่มันถูกเนี่ย ถ้าเกิดยิ่ง digit เยอะเนี่ย เราจะให้คะแนนคูณตามจำนวนนั้นไปนะ คือยิ่งหลักเยอะก็จะได้คะแนนเยอะ เราก็เอาค่า digit ไปใช้นะครับ โอเค ลองดูก่อน ประมาณนี้ โอเคครับ ประมาณนี้นะ โจทย์เรา ได้แล้ว คราวนี้น่าจะต้องสร้างอีกเส้นหนึ่งนะครับ น่าจะต้องสร้างอีกเส้นหนึ่ง ที่ชื่อว่าแอป post เพื่ออีกเส้นหนึ่งเอาไว้ อัปเดตข้อมูล เวลาเขาทำสกอร์ใช่ไหมครับ เราจะทำ ranking ใช่ไหมเราต้องเก็บวัดการทำสกอร์สูงสุดใช่ไหม ก็ user high score ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ที่เหลือก็ก๊อปมาได้เลย ประมาณนี้นะ ก็ให้ทำการ ตรงนี้เลยเหมือนตรงนี้เลยครับ นี่ ใช้คำสั่งนี้ ใช้ชุดคำสั่งนี้นะครับ ปึ๊บ เหลืออีเมลใช่ไหมอีเมลใช้ของ login ก็ได้ นี่ตอนที่เขาส่ง body มานะ ให้เอานี่ รับอีเมลแล้วก็ สกอร์ใช่ไหมครับ ตอนรับนะ ตอนที่เขายิง API เส้นนี้มาใช่ไหม ให้เขาส่งอีเมลกับสกอร์มานะครับ แล้วก็ตอนที่เราได้ สกอร์กับอีเมลมาแล้วก็ใช้อัปเดตนะครับ อัปเดต user set นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่ม field ชื่อว่า high score นะ high score ที่จริงใช้คำว่า highest นะ highest score ก็ได้ ใช้ highest score แล้วก็ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ set เท่ากับเครื่องหมายอะไรเอ่ย where ใช่ไหม where email เท่ากับอะไรเอ่ย ครับ แล้วก็ตอนที่ query เราก็ต้อง เรียงพารามิเตอร์ให้ถูกต้องนะ ตัวแรกเป็น highest score ใช่ไหมเราก็รับมาจากตรงนี้ใช่ไหม นี่ ตัวที่สองเป็นอีเมลใช่ไหม ก็เซตอย่างนี้นะครับ อะไรเอ่ยตัวแรกเป็น score อะไรเอ่ยตัวที่สองเป็นอีเมลนะครับ ตรงนี้ก็จะส่งไปอัปเดตใช่ไหม ถ้าไม่มี error อะไร ก็จะผ่านมาตรงนี้ โอเค มันก็จะ success แต่ถ้าเกิดมัน error มันก็จะ return error ไป ประมาณนี้นะครับ เส้น high score นะ ประมาณนี้ มาที่ database ของเรานะครับ ปกติเราต้องสร้าง ถ้าเกิดพวกสกอร์เนี่ย ทางที่ดีเราไปเก็บใน table ใหม่ดีกว่านะ แต่ว่า table นี้ มันจะดูไม่ work นะ เราสร้าง table ใหม่ดีกว่า ชื่อว่า score ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้เป็น ID ก็ auto generate ไป คลิกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นอีเมลใช่ไหม เราน่าจะพอจำได้ว่าอีเมลเนี่ย อีเมลมันเป็น วาชา 200 นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นวาชา 200 แล้วก็ตอนที่ น่าจะประมาณนี้ แล้วก็มี date score date time แล้วกัน score date time แล้วตรงนี้เปลี่ยนเป็นdate time นะครับ แล้วก็ set default ไปเลยเป็น current stamp นะ เราไม่ต้องมาอัปเดตนะครับ โอเค อีเมลโอเค แล้วก็ score นะครับ score เราเป็น decimal ดีกว่าเนาะเผื่อมีทศนิยมในอนาคตนะครับ ผมชอบใช้ 10 กับ 2 นะ save ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี4 field นะ ตอนนี้เรากลับไปที่API register หน่อย เพราะว่าเรามีการเพิ่ม field มาใช่ไหม ตรงนี้คือ user register ใช่ไหม หลังจากที่มัน insert ตรงนี้เสร็จนะครับ ผมอยากให้ insert อีกที่หนึ่งนะครับ ก็ insert ไปที่ score ใช่ไหม score ผมลืมเติม s นะขอเปลี่ยนชื่อนิดนึง เป็น score เติม s นะ score เติม s โอเค ได้ไหม เติมแล้ว โอเค โอเคครับ หลังจากนั้นใช่ไหม ตอนที่มัน add user เข้าไปที่ตาราง user ใช่ไหม ให้ add ที่ตาราง score ด้วย ทำให้เรามีอีเมลแล้วก็ score ใช่ไหมครับ ขอปรับปรุงก่อนนะใจเย็นนะครับ ที่ score ใช่ไหม score มีอีเมล มี score date time แล้วก็ score date time ไม่ต้องใส่ไปนะมัน default ให้ เราก็ score แค่นี้ รับพารามิเตอร์2ตัวนะครับ ตัวหลังเป็น0ไปแล้ว ตัวแรกเป็นอีเมลนะ ประมาณนี้ โอเค มีอะไรเอ่ยตัวเดียวก็ประมาณนี้พอ register ใช่ไหม มันก็จะสร้างอีเมลไปด้วยนะฮะ ตรงนี้เนื่องจากว่า Data เดิมเรามีอยู่แล้วใช่ไหม user เดิมเรามีแล้วเราก็ copy อีเมลไปแปะเลยนะฮะไป insert นะครับ อีเมล score เป็น0ครับ นี่ก็ score เป็น0ก็จะได้ตารางที่ชื่อว่า score นะครับ กลับไปปรับปรุงAPI ตัว post score เรานะครับ อันนี้ไปเซตที่ตาราง score แทนนะครับ score แล้วก็ปรับ score นะครับ เท่ากับอะไรอีเมลเท่ากับนี้ โอเคใน score เราก็จะทำงานได้นะ ไป test ทดสอบว่า API ทำงานได้หรือเปล่า run นะครับ แล้วก็ อย่าลืม Copy ตัวนี้ไปนะครับ เปิด Postman นะ เปลี่ยนเป็น Post นะครับ แล้วก็ Copy path แล้วนะ แล้วก็ host 7000อ่ะ path นี่ใช่ไหมครับ แล้วก็อย่าลืม Copy token มาด้วย authorization header นะครับ authorization แปะแล้วก็ body นะครับ เราส่งเป็น JSON ใช่ไหม เราบอกว่าเราต้องมีอีเมลใช่ไหมครับ ก็ใส่อีเมลไป นี่ทดสอบนะ อีเมลก็ อีเมลเราอะไรนะ นี่ตัวนี้ copy มาใส่ แล้วก็อีกอย่างก็คือสกอร์ที่เราได้เพิ่มนะครับ ใส่100แล้วกัน 100.0 ลอง run นะครับ Success เราไปดูที่ตารางสกอร์เรา มันก็จะอัปเดตสกอร์เท่ากับ 100 ในส่วนนี้ API ก็จะทำงานได้แล้วนะ มีเส้นหนึ่งให้ question ใช่ไหม ก็ใช้ quest แล้วก็ question นะ ตรงนี้พอเขาเล่นเกมของเรานะจนหมดเวลาปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็จะมารวมเราก็จะมาอัปเดตสกอร์ให้เขา ประมาณนี้นะ part นี้ ก็เกี่ยวกับทำ API นะ ครับ เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราเอามา ให้ Flutter เชื่อมต่อกับ API เส้นนี้นะ สำหรับ part นี้ก็ episode นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ คลิปการสอนเราเนี่ยเนื่องจาก ผมอะ พูดอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าผู้เรียนเข้าใจอะไรแค่ไหน ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ไม่ว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปหรือคอมเมนต์ในเพจ Facebook ก็ได้ ผมจะได้นำความคิดเห็นต่างๆไปปรับปรุงเพื่อให้คลิปนี้ดีขึ้นนะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ